ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 นะคะ เรามาดูแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยนะคะ ผลของมือว่านเนาะจ้ะเลขฮานอยเมื่อวานหลุดเนาะจ้ะเนาะ เลขฮานอยเมื่อวานหลุดหมดเลยเด้อจ้า มาก เลขเด่นมาเนาะจ้ะเลขร่องมาแต่ว่าเลขในตารางบ่มีคู่จับเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี่หลุดเนาะจ้ะ มาดูแนวทางเลขฮานอยวันนี้กันต่อเลยนะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งเลขฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะ ท่านใดสนใจจะสั่งธูปมงคลไอ้ไข่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ป่าวงเนาะจ้ะ ตอนนี้แอดมินสั่งของมาแล้วเด้อจ้ะเด้อ ท่านใดสิสั่งไว้ กะทักไลน์ ID แอดมินมาเลยเด้อจ้ะเด้อหรือว่าจะโทรมาก็ได้เนาะจ้ะเนาะตามที่แอดมินลงไว้ให้หน้าจอเนาะจ้ะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามแอดมินก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ904582นะคะเด่น9และ รอง0นะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะ 90 94 95 98 92 04 05 08 02 นะคะ ต่อที่ชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะ 45 48 42 58 52 แล้วก็ 82 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เล่นแค่พอสนุกนะคะ5 บาท 10 บาทนะจ๊ะพ่อได้ค่ากับเขาเนาะจ๊ะเนาะ ต่อไปแอดมินสิเจาะชุดเน้นให้เนาะจ้ะ เมื่อนี้ชุดกันบ่เด่นเนาะจ้ะแอดมินบ่ได้เจาะชุดกันแอดมินเจาะที่ชุดเด่นเนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อท่านใดมัก กะพิจารณาถ้าท่านใดบ่มักบ่ชอบกะ ผ่านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ